And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
My DJ gonna break it down. Get up, get down,
เอาละครับต้องสวัสดีกันด้วยครับท่านผู้ชมทุกท่านผมรายการ KTTV ครับก็อยู่กับเกมของ Minecraft ผมอยู่ในแมป Ant Farm ในเวอร์ชัน 0.14.0 เนี่ยครับผมก็ ผม อยากเปิดโปรเจกต์นี้มานานแล้วครับแต่ว่าผมหาลิงก์ Ant Farm ไม่เจอนะฮะ ก็เลยอยากลองเจอฝากปากน้องเนชานะฮะ ไม่เหมือนกับมันที่เป็นเกย์อยากดัง อุ้ย ผมจะทำไปเรื่อยๆครับ part หน้าอาจจะมีแขกรับเชิญนะผมก็พูดอย่างนี้ตลอดแต่ก็ไม่เคยมีนะฮะ ก็ ถ้าเกิด คุณอยากโหลดนี่เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโหลดในคลิปหน้านะฮะ ก็โหลดง่ายๆนะครับแบบไม่เปลืองเนื้อเปลืองแรงเปลืองกระแดแกงกระเต้านะฮะหรือว่า กลับบ้านไป ตีมอนที่ L นะฮะเดี๋ยวกูเล่นโอ้ย มุกอะไรของกูเนี่ยปัญญาอ่อน มันเหมือนกับมันที่เป็นเกย์อะ แอปเปิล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 มะละกอกล้วยส้ม ไม่มีเราจะเป็นน้องเมรักโลกนะฮะนี่น้องเมรักโลก น้องเมรักโลกต้องรักสองต้นนี่ เฮ้ย อู้อะไรกูครับ นี่ดัดเสียงลุงพีเลยกูเฮีย เฮ้ยข้ามได้ไงวะเนี่ย แล้วกูจะขึ้นไปไงวะเนี่ย เดี๋ยว อยู่ดีบล็อกก็ขึ้นมา โอเค ครับ pickaxe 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 นี่ สร้างบ้านก่อน พี่บาว <laughs> นี่เราจะทำ barricade ตรงนี้ นี่แล้วก็ทำอย่างนี้ แน่แล้วเราก็ไม่มีไม้แน่ เราไปหาทรัพยากรก่อน ทรัพยากรเรามีจำกัดนะ ดูดิว่าเราเอ้ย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  เสียงอะไรวะ จะฆ่ามึง เสียงแมงมุมนี่ว่ะ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยแห้งไปดิมึง แล้วมันไม่ drop ให้ด้วย นี่เนี่ย อุ้ยมี silverfish ด้วยไม่ไปไม่ไป ไม่ไปหรอกเว้ย มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันก็มืดไวจังเนาะ โอ้โห หลอนเลยเนี่ย เดี๋ยวขอปรับแสงก่อน เอ้ย อุ้ย ติดไอ้นี่ เฮ้ยเดี๋ยว มันมีเถาวัลย์อยู่นี่ว่ะ เออ <laughs> โง่ เราก็ไม่คิดเนาะ นี่ไง เราเจอแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ อุ้ย เกือบตาย เราจะไม่ผาดโผน เสียงแกรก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 งี้เมื่อกี้คือ silverfish นะฮะผม เราต้องเป็นน้องเมรักโลกทุกครั้ง ทำอะไรต้องทำแบบรักโลก แล้วก็ทำอะไรต้องระมัดระวังของ เพราะของจะพังแล้ว โอ้ย ไม่ดรอปต้นไม้กูเลยว่ะ เราจะกลับบ้านเราให้ได้ฮะ เอ้ยผมหายหัวแล้วหัวหายไปเนี่ย โดนแรงงานต่างด้าวนะฮะ หรือว่าโดนใช้แรงงานนั่นเองฮะ โอเค ขึ้นได้แล้ว กระโดดถึงเปล่าวะ ไม่ถึง ดูก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่าเสี่ยง โอเค ไปเจอหมูหมู หมูหมูอุ้ยอุ้ย อุ้ย เจอแล้วต้องฆ่าครับเราจะปล่อยไว้ทำแมวอะไรครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ย เราจะมาอัปเกรดบ้านนะครับแล้วเราจะจากลากับบ้านนั้นแสนสวยฮะ เฮ้ย อ่ะครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วครับก็มีคนโทรมานะฮะก็เลย โอ้ย ขัดจังหวะเวลาการเล่นของเรานะฮะก็ตอนนี้เราก็เกือบจะตกตึกไปครับ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย อุ้ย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  เฮ้ย อย่ามานะดูฟิว เข้ามาดิ อุ้ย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 มันจะไฟเหรอมึงจะไฟเหรอจะไฟเหรอมึงจะไฟเหรอมึงจะไฟเหรอ ตายไปมึงตายไป จะตายแล้วอ่ะโอ้โหผมจะตายแล้วอ่ะ รอจนเช้าเลยไหม ครับดาบไปด้วยอ่ะ โอเคก็ขอบคุณ skeleton มากเนี่ยที่ พากูมาถึงดันเลยนะครับ ขุดดันรอแล้วกัน แหม โอ้ยเกือบตาย เฮ้ยเอ้ยโค โค โคโคโค โคสองอัน โอเคขุดไปเรื่อยๆครับ มาก็ขอบคุณ skeleton เมื่อกี้มากเลยพากูมาถึง dungeon เลยนะฮะ แล้วกูก็ไม่น่าตกตึกเลยนะฮะ ตกตึกแล้วเกือบตายฮะผม เฮ้ย มืด แล้วจะขึ้นไงวะเนี่ยดูขุดดิน ครับเราต้องทำแบบหินดำดี หินโบยดี ขุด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  ขุด ขุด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  โอเค ทำไมมันขึ้นไม่ได้วะติดเหรอ เออ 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 เดี๋ยวเราจะ กูหาดี ขึ้นได้ยังวะ ไอ้เหี้ยยังขึ้นไม่ได้ น่าขึ้นได้แล้วมั้ง โอเคขึ้นได้ละ ดึบอุ้ยเกือบ แหม ยังไม่ให้ต่อขึ้นไปอีกเนาะ อุ้ยขอบคุณมาก หวัดดีหมาน้อย มัน drop กระดูกให้ผมมันไม่ drop ว่ะ โอเค เราหิว หิว หิวหมี โอ้ยเนื้อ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  เนื้อเน้นเน้น เนื้อเน้นเน้น ไงเพื่อนหมา มาสองตัวเลยเหรอ โอ้โห เย็ดแมม เกือบตายแล้วไหมล่ะ ห้องเหรอห้องเหรอ เดี๋ยวฆ่าแม่งเลย ถ้ามึงไม่มีเพื่อนกูฆ่ามึงตาย เพราะว่ามึงเป็นคนอยู่แต่ส่วนกูฆาตกร ตึงตึง ไม้ก็มีเยอะแล้วเนาะ ไหนเพื่อน เราเนื้อให้มันได้ปะ แล้วมันยังไม่รักเรา เราเสียดายเนื้อ เหลือเชื่อครับ โอเค เราจะกลับรังของเราแล้วครับ โอ้ย อุตส่าห์เจอหมาแต่เลี้ยงไม่ได้ แหม ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ไม่มีของ เฮ้ยเฮ้ยมาดิ ลงมาดิ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไปต้อนรับมันก่อนครับ มาดิ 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 โหกูเจอ creeper เนี่ย มาไม่กลัวหรอก มา เดินมา เขาเรียกไอเตียบ้านเลย เดี๋ยวหาดาบก่อน ดาบดาบดาบ ตูมตูมเออดีมาก แต่แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ใช้แรงงานต่างด้าวอีกแล้วนะครับผม มาก็ตามสัญญาอัปเกรดบ้านเนี่ยครับ เสียงกูเริ่มไปแล้วนะครับ เอานี้ครับประตูบานเหมือนกรงขังหมาฮะ โอเค โอเคทำไมมันไม่มีเสียงวะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่มีเสียงวะ เฮ้ย creeper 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 เร็วเร็วเร็ว creeper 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 กลัว creeper กลัว creeper โคตรๆเลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิตกใจ แม่เงาสะท้อนนี่กูตกใจหมดเลยเนี่ย โอเค เราก็ทำการอัปเกรดบ้านแล้วนะผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะผมชอบมากๆกดซับ แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก แต่พูดมากจริงๆนะฮะ ก็นี่คือบ้านของผมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย